สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ nubia Neo3 5G ตัวนี้นะฮะเป็น gaming phone ในงบประมาณไม่เกิน 7,000 บาทนะฮะที่มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า BORN TO WIN นั่นเองนะครับแล้วถ้าเรามองดูตรงกล่องนะฮะจะเห็นคำว่า AI ขึ้นมาตรงนี้นะฮะแสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยฮะรองรับในเรื่องของการใช้งาน AI ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า AI ของเขาทำงานอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมมาพูดในจุดดีจุดเด่นของตัวนี้กันก่อนนะฮะว่าตัวของเขานะฮะทำอะไรได้บ้างนะครับผมในส่วนแรกเลยนะฮะจะเป็น shoulder trigger นั่นเองนะฮะตรงนี้เราสามารถปรับ shoulder trigger ได้นะฮะว่าจะให้กดยังไงได้บ้างนะครับผมซึ่งปุ่ม shoulder trigger นะฮะจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะสองข้างเลยนะครับเป็น L กับ R นั่นเองนะครับเวลาใช้งานก็แค่กดลงไปบนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะเราสามารถปรับได้เลยนะฮะว่าฝั่ง L ให้ทำอะไรได้บ้างนะฮะเราก็สามารถเลือกได้แบบนี้เลยนะฮะฝั่ง R ทำอะไรได้บ้างนะฮะเลือกได้แบบนี้เลยนะฮะเวลาใช้งานนะฮะท่านเพื่อนสังเกตดูนะครับ จะมีปุ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะเวลาเรากดฝั่งซ้ายถ้าเราเปิดใช้งานแล้วจะมีปุ่มแดงๆขึ้นมากดฝั่งขวานะครับจะมีปุ่มน้ำเงินขึ้นมานะฮะตรงนี้นะครับผม นี่คือ shoulder trigger นะฮะเอาไว้เล่นกับพวกเกม PUBG พวก Free Fire อะไรเงี้ยสนุกแน่นอนนะครับผมหรือจะเล่นเกมอื่นๆก็ได้นะฮะที่รองรับ Game Space นั่นเองนะครับ